อย่างที่หลายคนคาดการไว้ว่า 44 สส ที่ลงชื่อแก้กฎหมายมาตรา 112 เนี่ย
ค่ะ
อาจจะโดนตัดตอนนะครับทนายเดชาออกมายอมรับว่าน่าเป็นห่วงจริงๆช่วงนี้ไปชมคลิปทนายเดชาครับ
มีความเสี่ยงสูงที่ท่านหัวหน้าเท้งเนี่ยอาจจะนะตกเก้าอี้หัวหน้าพรรคได้นะครับ จะโดนตัดตอนตั้งแต่เป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยมีสูงนะนี่ผมพูดตรงๆเลยก็อยากจะมีคำคมนะครับของฝรั่งเขานะครับ คำคมเกี่ยวกับเรื่องความยุติธรรม ฝากไปถึงอดีต พรรคส้ม นะครับคำว่ายุติธรรมไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีสิทธิ์ได้รับเท่าเทียมกัน แต่เป็นโอกาสที่ผู้ตั้งกฎกติกาพิจารณาว่า จะมอบความยุติธรรมให้กับใครนะครับก็คือแปลเป็นไทยก็คือว่า ความยุติธรรมไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีสิทธิ์ได้รับเท่าเทียมกัน นะครับดังนั้นใครจะได้รับความยุติธรรมนั้นฝรั่งเขาบอกไว้นะ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าคนที่เขียนกฎกติกาคนที่ออกกฎหมายนะหรือคนที่จะตัดสินเราเนี่ยนะครับ นะฮะว่าเขาจะมอบ ความยุติธรรมให้กับโจทก์หรือจำเลยนะครับอันนี้เป็นคำพูดของฝรั่งนะ นะครับไม่ต้องเอากูไปเทียบอะไรกับใคร นะครับนะเพราะว่าเอากูไปเทียบเสร็จเดี๋ยวกูก็จะกลายเป็นโดนคดีตามมานี่กูพูดถึงฝรั่งนะ ฝรั่งเขาพูดนะอย่าเอาไปเทียบกับคนนั้นคนนี้อะไรต่างๆไม่เกี่ยวนะก็คือสรุปง่ายๆ นะก้าวไกลนะจะได้รับความเป็นธรรมหรือไม่มันก็ขึ้นอยู่กับว่าคนที่เขียนกฎหมาย นะครับคนที่เขียนกฎหมายคนที่ตั้งกฎกติกามารยาทเขาจะมอบความเป็นธรรมให้กับก้าวไกลหรือภูมิใจไทยหรือเพื่อไทยกูก็พูดไว้แค่นี้ ไม่ต้องไปแปลความอะไรเยอะ แปลไปแปลมาแปลไปแปลมาเดี๋ยวกูก็ติดคุก นะจริงไหมครับพี่น้องครับก็กูก็พูดลอยๆแม่งไปเงี้ย ไปตกที่ใครก็ช่างแม่งจริงไหมครับจุกรูนะครับก็ไม่รู้นะครับว่าเขาจะใช้อะไรนะเปลี่ยนชื่อเป็นพรรคประชาชน ครับก็ยินดีครับกับพรรคประชาชนและจะมีหัวหน้าพรรคคนใหม่ นะของค่ายส้มนะครับก็คือท่านสสเท้งณัฐพงศ์ นะครับวัย37ปีนะครับว่าเนี่ยเขาจะดาบสองเนี่ยเขาก็จะเล่นงานสสสีส้มเนี่ยอีก44คนไปลงชื่อแก้กฎหมายมาตรา112สมมุติว่ามีความผิดจริงนะครับส่งศาลฎีกานะครับตัดสิทธิ์เล่นการเมืองตลอดชีวิตจบครับเพราะฉะนั้นก็เตรียมนะเตรียมสสไว้ลงสมัครได้เลยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ น่ากลัวนะฮะ อย่าไปคิดว่ากูเองแน่อย่าอะไรต่างนะเชื่อพี่เดนะกูเป็นทนายมาเนี่ยกูพูดตรงไปตรงมาเลยถึงแม้กูเชียร์นะแต่กูไม่ลืมหูลืมตาไม่ใช่แบบตกเป็นทาสเป็นสาวกอะไรขนาดนั้น เพราะฉะนั้นนี่ระวังนะครับ44สสเนี่ย รวมถึงท่านว่าที่หัวหน้าพรรคเนี่ยสสเท้งณัฐพงศ์นี่ก็ต้องระวัง นะเท่าที่ทราบรู้สึกว่าไปลงชื่อด้วย44คน นะถ้าพลาดขึ้นมากกต.ส่งศาลฎีกาแล้วก็บอกผิดจริยธรรมร้ายแรงคือจบหมดอีก44คนนะต้องไปเตรียมสสมาใหม่44คนนะ มีโอกาสนะครับ นะมีโอกาสนะครับเพราะอะไรเขาอาศัยคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ2ฉบับตอนสมัยพิธาฉบับหนึ่งเรื่องล้มล้างการปกครองแล้วก็คำวินิจฉัยอีกอันก็คือเรื่องยุบพรรคเอาคำวินิจฉัย2อันประกบ แล้วก็แนบเลยแล้วก็ตีความเรื่องข้อกฎหมาย นะครับว่าการขอแก้ไขเนี่ยผิดจริยธรรมไหมผมว่าเสี่ยงนะเพราะฉะนั้นเนี่ย มีความเสี่ยงสูงที่ท่านหัวหน้าเท้งเนี่ยอาจจะนะตกเก้าอี้หัวหน้าพรรคได้นะครับ จะโดนตัดตอนตั้งแต่เป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยมีสูงนะนี่ผมพูดตรงๆเลยนะโอกาสรอด โอกาสที่จะโดน ตัดสิทธิทางการเมืองตลอดชีวิตเนี่ยหนักกว่าพิธาอีกนะพิธาแค่10 ปีศาลรัฐธรรมนูญอันนี้เจอศาลฎีกานะ นี่บอกตรงๆเนี่ยเสี่ยงนะเพราะฉะนั้นก็เตรียมเผื่อไว้เลยอีก44คนเนี่ยจะเอาใครมานะครับอันนี้ก็ผมพูดตรงไปตรงมานะเขาแค่เอาคำพิพากษา2ฉบับของศาลรัฐธรรมนูญมาประกบแล้วยื่นเลยจบตีความข้อกฎหมายเหมือนกับการตัดสินศาลรัฐธรรมนูญอ่ะ ดูเฉพาะข้อกฎหมายข้อเท็จจริงยุติแล้วแม่งอยู่ในสำนวนหมดแล้ว ผมบอกนี่ลำบากนะเชื่อพี่เดนะ อันนี้กูพูดในฐานะที่กูเป็นทนายนะ ใครจะเชื่อไม่เชื่ออะไร ก็แล้วแต่มึงอันนี้แต่เนี่ยแต่พี่เดพูดอะแม่งไม่มีพลาดนะกูบอกยุบก้าวไกลก็ยุบกูบอกโจ๊ก6-0 ก็ 6-0
ทนายเดชาออกมาเตือนสสอดีตพรรคก้าวไกลนะครับระวังดาบสองแล้วก็มาทิ้งคำคมไว้ด้วยว่าความยุติธรรมไม่ใช่ทุกคนที่จะได้รับแต่เป็นโอกาสที่จะมอบความยุติธรรมให้กับใครก็ขึ้นอยู่กับคนที่เขียนกติกา
ค่ะ อืมค่ะ